พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เคยให้โอวาทเอาไว้ว่า ถ้าใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จ ถ้าใจหยุดอยู่ฐานที่เจ็ด ทำอะไรก็สำเร็จอย่างสบายๆ การที่ผู้มีบุญทุกท่านเนี่ยได้ให้โอกาสตัวเอง ได้มาฝึกฝนอบรมใจมาประพฤติปฏิบัติธรรม นั่นเท่ากับว่าทุกท่านได้ทำให้ตัวเองในใจใสใจสบาย ในเมื่อใจใสใจสบายแล้วจะไปทำอะไรก็จะมีแต่ความสำเร็จ ยิ่งเมื่อฝึกใจมากเข้ามากเข้าจนใจหยุดอยู่ฐานที่เจ็ดได้ ทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างสบายๆอย่างที่ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ได้ให้โอวาทไว้อย่างดีเลยทีเดียว นะทุกท่านได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีแบบแผนที่ดี นอกจากจะทำอะไรได้สำเร็จแล้ว ก็ยังได้พบความสุขภายใน ได้เข้าถึงที่พึ่งภายใน ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก และระหว่างที่เรากลับไปที่บ้าน ก็สามารถที่จะทำภารกิจกับจิตใจไปพร้อมๆกันได้เลยนะ ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานหรือทำงานบ้านอะไร เราก็แค่มีสติ แล้วก็มีสมาธิอยู่กับตัว นะใจของเราก็จะใส ใจของเราก็จะสบาย ต่อไปเมื่อทำอะไรก็จะมีแต่ความสำเร็จในชีวิตแต่เพียงอย่างเดียว นะหลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้ให้โอกาสตัวเอง ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ฝึกฝนอบรมใจตัวเอง เพื่อเข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงที่พึ่งภายใน เมื่อทุกท่าน ได้เข้าถึงความสว่างแล้ว นั่นเท่ากับว่าเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย ความสุขภายในนี้จะแผ่ขยายไปสู่ทุกๆคนในโลก โดยเริ่มที่ตัวของเราเอง นะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดารวรรณ ทามเวททอมสันค่ะ เป็นคนที่เดนมาร์ก
ป้าแมวมาจากเยอรมันค่ะ
Jeg hedder Rie Nolting, og jeg kommer fra Skjern i Vestjylland.
จารวีสุวัฒนีนะคะ เป็นลูกพระธรรมอิตาลีค่ะ
ธิดารัตน์นะคะ มาจากโปแลนด์ค่ะ ชื่อกัญญาค่ะ มาจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ
ชื่อเมฆลาปฏิสุขขังนะคะ มาจากโอนเซอร์ อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเดนมาร์กค่ะ
กัลยาณมิตรอนุรัตน์เหล็กก้า ชุตส์มาจากเยอรมนีค่ะ
ชื่อล้อมค่ะ มาจากเฟรดิกซน
อาริรัตน์ซูเกเฟลมาจากประเทศเยอรมนีค่ะ
โอ้โห เยอะ เยอะค่ะ อาหารที่อยู่อาศัยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยสุดยอด
Jeg elsker thai-mad, <laughs> og nu spiser jeg stærk thai-mad.
ตะลึงมากเลยนะคะ เพราะว่า ไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ ที่ว่ามีทั้งป่าทั้งทะเล
โอ้ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ คือมีภูเขาแล้วก็มีทะเลในที่เดียวกันนะ
บรรยากาศดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นป่ากระเทียมหรือว่าทะเลสวยมาก
สงบแล้วก็สถานที่คือสัปยะนะคะ
อากาศก็เป็นใจ มีแดด มีลม ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังสบายมากๆเลยค่ะช่วงนี้
เออหมู่คณะดีมาก เรามาเราคือเหมือนกับเรามาเติมเต็มอ่ะมันดีมันดีอ่ะไม่อธิบายไม่ถูก
พี่ๆเป็นกันเองมากเลยค่ะ มันเป็นพลังหมู่อะค่ะ
ตรงจุดพระอาจารย์นี่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าท่านเก็บรายละเอียดอะนะ ท่านดูแล
Man føler sig meget velkommen her. Jeg er den eneste dansker, så jeg er blevet taget rigtig godt imod og er blevet en del af fællesskabet her. Det foregår på thai, så jeg forstår jo ikke, hvad han siger. Men øh, synes jeg så, det er fint nogle gange, når der kører noget op på, på skærmen, at så kan jeg læse med på engelsk.
ท่านแบบสอนแบบให้เราหัวเราะได้ด้วย แล้วก็ธรรมะก็ได้ด้วย
ท่านบอก ชัดละเอียดด้วย
เป็นคำสอนที่ง่ายฟังง่าย สอนเด็กได้สอนผู้ใหญ่ก็ดี
ทำให้เราเอ่อรู้มากขึ้น
ทำให้เราแบบคล้อยตามให้มีแบบอารมณ์ผ่อนคลาย
ท่านจะน้อมใจเราให้เราเนี่ย alert เบิกบาน
ทำยังไงที่เราจะเข้าไปถึงสมาธิได้ง่าย ตามหลักหลวงพ่อสอน
ใจเราก็น้อมไปในในทางธรรม จากนั้นท่านก็นำนั่งสมาธิ
เวลานั่งสมาธิเนี่ยมันทำให้เราเบิกบานอ่ะ แล้วก็ จากที่แคบๆมันก็ขยายออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Det virker som om, at øh, han er rigtig god til at fortælle, og der er humor, de griner nogle gange, og jeg synes bare, der er en rigtig god energi i rummet, og det kan jeg godt lide.
ไม่รู้จะทำตัวแบบไหน ท่านก็บอกอย่าไปคิดมากให้ทำสบายๆ เหมือนเด็กๆเนี่ยนิสัยเด็กๆ เด็กๆเขาเรียนง่ายแล้ว ไม่ต้องคิดมากแล้วก็ไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็น แล้วไม่ต้องหวังอะไรมาก
เออที่บ้านมันคนเดียวไหม power ไม่มีเหมือนที่นี่เลย และที่นี่เหมือนกับว่ามันสงบกว่าไหมคะ
ถ้าเกิดเรานั่งเองที่บ้านน่ะเราจะมีเสียงนู่นเสียงนี่แล้วเราเราสงบช้านะคะแต่นี่หลวงพี่ท่านแนะนำธรรมะภาพนอกกายเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเงี้ย
จริงๆนั่งที่บ้านคนเดียว มันก็ไม่ได้พลังพลังหมู่อะค่ะ
นั่งที่บ้านก็ดีแต่ที่นี่ดีกว่าเพราะมันมันรวมกันใช่ไหมคะ
ในหมู่กัลยาณมิตรที่วัดเนี่ยนะคะจะมีพลัง ดึงดูดได้มากกว่าค่ะแบบทำให้เราสงบเงียบแล้วก็มีความสุข
ใช่เพราะว่าถ้านั่งกับเพื่อนมันก็เหมือนกับว่าเราได้ energy จากคนอื่นมาด้วยคือได้พลังงานจากคนอื่นด้วยได้นั่งร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่งที่บ้านคืออยากนั่งเมื่อไหร่คือมันไม่เป็นระเบียบวินัย นั่งที่บ้านคือเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ไม่นั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าทำงานด้วยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เราคือมีกฎระเบียบว่าอย่างนี้อย่างนี้ต้องพยายามนั่ง
ยุง แมลงนู่นนี่นั่นเราก็แบบ พอเราขยับพอเราขยับก็เราก็ไปละหลุดไปละแต่พอเรามา นั่งกับหมู่คณะแม้กระทั่งเราปวด ท้องเข้าอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็อดได้เราก็ทนได้
อยากจะนั่งอยากจะนั่งมากๆแต่พอเราจะนั่งแล้วมันไม่มันไม่นิ่งมันไม่สงบเพราะว่าเรารู้ว่าเราต้องอ่านหนังสือเราต้องทำการบ้านก็ผัดก่อนนะหลวงปู่ผัดก่อนนะพูดแต่มันไม่จริงจังนะเข้าใจไหม
แต่ถ้ามานั่งรวมกันเนี่ยเราจะมีเทคนิคจากพระอาจารย์สอนเราจะรู้ว่าเราจะรู้ว่าพอกลับบ้านไปแล้วเนี่ยเราจะทำแบบไหนอะไรยังไงเราสามารถมาต่อที่บ้านได้
พระอาจารย์ท่าน ท่านแนะนำมาค่ะแล้วเราก็ไปต่อได้
อย่างป้าเนี่ยไม่เคยไม่เคยนั่งที่แบบรู้ว่าหลับตาแล้วเราไม่คิดได้ แต่คราวนี้ป้าทำได้ไง ก็เลยแบบปลื้มๆคราวนี้ได้ผลดีหน่อยค่ะ
ดีขึ้นนิดหน่อยค่ะจากบางครั้งก็เห็นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคำของหลวงพ่อก็คืออะไรนะช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น <laughs> อะไรเงี้ยยังไม่แบบ วูบวาบอะไรเงี้ย
พัฒนาการตรงนี้นะดีมากเราต้องทำตัวเหมือนเด็กให้มันเป็น innocent อะไรเงี้ยค่ะคืออย่าอย่ากดตัวเองเกินไปเราต้อง relax
การปฏิบัติธรรมของเราดีขึ้นนะคะเพราะว่าท่านได้มาช่วยแก้ไข ในการถามตอบแล้วเราต้องเอาไปแก้ไขยังไงในในช่วงที่เรานั่งเข้าธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันแรกอะมีฟุ้งนิดนึงเพราะว่าเราห่วงห่วงทางบ้านนิดนึงเนาะพอวันที่สองเราก็รู้สึกสงบโล่งอะ
Jamen, jeg synes, det er gået ret godt. Selvfølgelig så skal man lige i starten vende sig til, at man skal sidde på den måde. Det kræver noget øvelse.
หลังจากผ่านไปสองวันเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงทำให้เรา สงบขึ้นเงียบขึ้นแล้วก็เข้าถึง ความนิ่งความลึก ความสบายผ่อนคลายได้มากๆเลยค่ะ
เราได้ได้สมาธิ นานมากอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อนเลย ก็เลยประทับใจแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เราโอ้เรา ตอนนี้เราได้ได้นิ่งแล้วนะ
ก้าวหน้าดีค่ะเมื่อวานก็นั่งดีทั้งสามรอบ แล้ววันนี้ก็ นั่งดีมาก เรานั่งสงบสงบไปดีๆก็ก็รู้สึกว่าสว่างโล่ง แล้วก็รู้สึกว่าเห็นพระ อยู่ในในในแสงสว่างแต่ว่าไม่ไม่ชัดมากแต่ว่าแล้วแต่ว่ามันก็มีความสุขความสุขมากๆชนิดแบบ มันกั้นน้ำตาไม่ไม่อยู่คือไหลออกมาแบบไม่รู้ไม่รู้ตัวอธิบายไม่ถูกพูดไม่ถูกไม่ถูกมันเป็นความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้
โอ้มีเยอะมากเลย ความเป็นระเบียบนะ ความเป็นระเบียบความสะอาดคือว่าเราต้องมีวินัยด้วยนะคือตื่นเช้ามานั่งสมาธิปกติก็ไม่ค่อยอยากตื่นไง
ปิยวาจาที่ใช้คุยกับลูกกับสามีอย่างนี้เนาะแล้วก็แล้วก็ความความสะอาดความเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
Jeg tænker helt klart, når jeg kommer hjem, så vil jeg have lavet et sted, hvor jeg kan sidde og meditere, og så er mit mål at meditere hver dag.
เราต้องทำให้มันเป็นประจำด้วย อะไรเงี้ยค่ะเราจะต้องเราคิดว่ากลับไปนี้จะต้องนั่งสมาธิทุกวัน
ก็ที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็คือพระธรรมคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระอาจารย์ท่าน สอนแล้วก็แนะนำ
ในเมื่อท่านสร้างมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็น่าที่จะดำเนินทางต่อไปกับท่าน คือเข้าวัดมากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ
คือบางทีเราก็นั่งผิดท่านั่งคิดคิดผิดวิธีอะไรอย่างเงี้ยครับจะต้องเอานำไปฝึกฝนที่บ้านต่อ
คงจะไปแนะนำกับคนข้างกายต่อนะคะว่าเราควรจะชวนเขานั่งปฏิบัติธรรมยังไงสไตล์ไหนดีอะไรยังไงเพราะปกติที่บ้านทานกับศีลนี่เขาได้แล้วเหลือนั่งสมาธิเนาะคือเทคนิคเยอะเลยค่ะที่เรียนรู้งวดนี้แล้วคิดว่าลุงคงจะมาด้วย
ถ้าเรากลับไปถึงบ้านแล้วก็คงนั่ง ธรรมะให้มากๆยิ่งขึ้น
แล้วเราก็เปลี่ยนนิสัยเราได้มากเลยการทำงานเราก็ต้องมีวินัยรักษาความสะอาด
เป็นเป็นคนมักโกรธ แต่ก็แต่ก็คลายไปเรื่อยๆเพราะว่า ท่านแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวยังไงเวลาเราอยู่ข้างนอกเราก็เอาสมาธิเรามาใช้เข้ากลางเนี่ยค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่สำเร็จก็ด้วยการ เข้าวัดนั่งสมาธิฟังเทศน์นะคะ
เราเป็นคนที่เกเรนะ อืมแล้วมาแบบ มาเจอวัดพอมาเจอวัดแล้วชอบการปฏิบัติเออนั่งสมาธิมากบางทีบางทีตัวป้าเองอ่ะก็แบบว่าละเลยเพราะทางโลกใช่ไหมไปทำงานไปอะไรอย่างงี้พอเรารู้ว่ามีการปฏิบัติธรรมคือเหมือนเหมือนกับ เราต้องอยู่ในกฎ เราต้องนั่ง
ทำให้ใจเราเนี่ยนิ่งสงบแล้วมีสติ จะทำอะไรเนี่ยต้องคือเราไม่ไม่วู่วามเหมือนก่อนๆโน้น
งานที่เราทำเนี่ยเราทำงานกับผู้คนแล้วมันต้องใช้แบบว่าความอดทนเราก็ใช้ความสงบสมาธิเนี่ยค่ะใช้ในการหน้าที่การงานของเรา
การนั่งธรรมะเราต้องทำใจให้ใสๆทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆกับชีวิตเรา
สมาธิขาดไม่ได้นะคะทุกคนจะต้องมีสมาธิอันนี้จะทำให้เราอยู่อยู่ดีมีสุขอะคือว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่อสิ่งใดเนี่ยจะ จะจะไปรอดพ้นไปทุกทีอะค่ะ แม้แต่สุขภาพร่างกายแม้แต่ครอบครัวอะไรเงี้ย ทำให้เรา ยอมรับได้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
คิดเสมอว่า เรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ย มันเป็นความสุข ที่เกิดขึ้นจริงๆจากจากตัวเราเองนะคะ
Altså man, man bliver et bedre menneske, mere rummelig over for andre mennesker, være meget hjælpsom.
ตั้งแต่เรานั่งธรรมะมาเรารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้น แล้วก็เพื่อนรอบกายหรือเพื่อนร่วมงานก็ดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ มันอธิบายไม่ได้นะแต่ว่ามันดีขึ้นแล้วก็เรามีความสุขขึ้น
สมาธิ สำคัญกับชีวิต สมาธิ เป็นหัวใจของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่จะทำให้เราพบแสงสว่างส่องทางชีวิต และพบที่พึ่งที่ระลึกที่อยู่ภายในตัว ที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตได้ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโย